เทรนด์ที่ 1 คีโต
คีโตคือการที่ไม่กินแป้ง โดยทั่วไปถ้าเกิดว่าจะกินคีโตเป็นคีโตจริงๆ คือต้องกิน carb วันหนึ่งต่ำกว่า 20 กรัม ให้นึกถึงนม 1 แก้ว ข้าว 5 คำ ผลไม้ 5 คำ อันนี้คือ carb ซึ่งก็จะทำให้ร่างกายไม่หิว เพราะว่าพอเราไม่กินแป้ง ร่างกายจะเกิดภาวะที่เรียกว่า ketosis ลดความหิวทำให้เราโดยรวมไม่อยากกินอะไร ดังนั้นจริงๆเอฟเฟกต์ของการลดน้ำหนักด้วยคีโตก็คือว่าเราลดแป้ง แต่ว่าพอเราไม่ได้กินแป้งใช่ไหมคะ มันไม่ใช่แค่ข้าวก๋วยเตี๋ยวนะ เราต้องงดผลไม้ งดธัญพืชนะคะ งด dairy product คือนม จะไม่กินแบบเนี้ยตลอดชีวิตเลยคิดว่าทำได้ไหมคะ ส่วนใหญ่ที่เจอก็คือว่า กลับมากินปุ๊บก็กินทุกอย่างเบิ้ลทำให้น้ำหนักอาจจะกลับมา
บางคนบอกว่าอ่ะคีโตตัดไปมาทำ IF การทำ IF นั้นเนี่ยสามารถทำได้จริงหรือไม่
ถ้าทำเราต้องทำตลอด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเลือกจะทำ IF ก็ควรจะทำ IF ไปในระยะยาว แต่พวกลักษณะเนี้ยเราจะเห็นว่าระยะยาวเราทำได้หรือเปล่า ถ้าทำไม่ได้ทำช่วงสั้นๆเนี่ย พอเรากลับมากินเหมือนเดิมบ่อยครั้งมันเลยน้ำหนักขึ้นไงคะ จริงๆส่วนตัวนะคิดว่ามันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ดีที่จะทำร่วมกับอย่างอื่น เช่น ฝึกให้เรากินเป็นเวลาใช่ไหมคะ เราควรจะฝึกให้กินเป็นมื้อๆ เช่นถ้าสมัยก่อนยังไม่มี IF หมอก็จะบอกคนไข้ว่า6โมงเย็นน่ะเลิกกินได้แล้วนะคะ ปัจจุบันก็บอกว่าอ่ะงั้น IF ละกันเลิกกิน4โมงเย็นให้มันเป็น 16/8 มันก็คล้ายๆกัน ก็คือไม่ต้องกินตลอดเวลา
เมื่อกี้เราพูดถึงคีโตไปละ พูดถึง IF ไปละ อันที่ 3 ที่ช่วงหลังๆมาเนี่ยค่อนข้างถูกพูดถึงตลอดคือเรื่องของการทำ water fasting
มันแล้วแต่สูตร เช่นบางสูตรบอกว่าไม่กินอะไรเลยกินแต่น้ำ บางสูตรก็บอกว่าวันที่อดอ่ะให้กินได้ถึง 500 แคลอรี่ ถ้าเป็น water fasting คือไม่กินอะไรเลย แต่ duration ระยะเวลาที่ทำก็มีตั้งแต่ 1 วัน 2 วัน 3 วันนะคะ บางคนงดเว้นแค่มื้อ 2 มื้อเขาก็ไม่ไหวแล้วชั้นหนึ่งต้องถามตัวเองว่าไหวไหม ในคนที่เขาทำได้มักจะเป็นคนที่ต้องค่อยๆ เพิ่มจำนวนชั่วโมง และจะต้องเป็นคนที่แข็งแรง ไม่มีข้อห้าม ไม่มีโรคประจำตัว